พูดถึงเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยคุณผู้ชมมันก็อาจจะเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้คนรุ่นใหม่เองเขาไม่อยากจะเป็นเกษตรกรสะท้อนได้ดีผ่านตัวเลขของนักศึกษาที่เขาเลือกเรียนต่อในด้านนี้นะครับล่าสุดสถาบันการศึกษาจึงต้องหาวิธีในการจูงใจครับ การเรียนรู้กระบวนการผลิตไข่ไก่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงการเก็บไข่มาคัดแยกขนาดเพื่อส่งขายหรือว่าอย่างเช่นการเลี้ยงโคนะครับที่นักเรียนนักศึกษาจะได้เรียนในเรื่องของการผลิตโคขุนและการสุขาภิบาลสัตว์นี่เป็นส่วนหนึ่งของวิชาในหลักสูตรสาขาสัตวศาสตร์ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดตรังนะครับซึ่งนักศึกษาก็จะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปทำงานพิเศษได้โดยที่นี่ครับเปิดสอนทั้งในระดับปวชและปวสหรือว่าระดับอนุปริญญานะครับ แต่ว่าทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่านักเรียนนักศึกษาสนใจเข้ามาเรียนด้านการเกษตรน้อยลงมากๆจึงพยายามชี้ให้เห็นถึงข้อดีทั้งการหารายได้ระหว่างการเรียนและก็ความต้องการของตลาดในอนาคตครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศทางด้านการเกษตรนะแล้วก็เรื่องการเกษตรเรื่องการเกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคซึ่งมันต้องใช้ อยู่เป็นประจำนะเราเรามีเรามีแหล่งที่เราจะสร้างอาชีพได้อีกมากมายนะครับแต่ด้วยด้วยความที่ ประเทศประเทศประเทศไทยเนี่ย นักเรียนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมีความต้องการทำงานในลักษณะของ บริษัทหรือออฟฟิศมากกว่านะครับจริงๆแล้วนโยบายของรัฐบาลก็ส่งเสริม เรื่องการทางด้านการเกษตรนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง การ ตลาดแรงงานเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วมีความต้องการอยู่ในระดับปวชและปวส
น้อยที่ว่านี้น้อยขนาดไหนมาดูตัวเลขนี้กันหน่อยนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังมีนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนเท่านั้นครับส่วนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็มีการตั้งเป้านะครับรับสมัครเอาไว้ สามร้อยเจ็ดสิบ คนก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะสมัครถึงหรือเปล่าส่วนในภาพรวมกันบ้างช่วงตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศประสบปัญหาเดียวกันก็คือคนสนใจสมัครเรียนน้อยมากครับและถ้าหากไปดูนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาถึงขั้นต้องมีโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพพร้อมกับจัดอาหารให้ผู้เรียนได้รับประทานฟรีวันละสามมื้อโอ้ทำขนาดนี้นะครับดึงดูดให้เด็กๆเนี่ยมาเรียนสาขาด้านนี้มากขึ้นด้วยครับ ความมั่นคงด้านการเกษตรของประเทศก็เปรียบเสมือนความมั่นคงทางอาหารของประชากรทุกคนนะครับดังนั้นการที่เราสามารถสร้างเกษตรกรที่มีคุณภาพได้ในวันนี้ก็อาจจะส่งผลดีต่ออนาคตของประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับ